นี่เอาคำว่าเซน ในเมืองไทยที่เกิดขึ้นมาจากสวนโมก คือมี ผู้ครองแก่เรียนคนหนึ่งไป ได้หนังสือ เป็นภาษาอังกฤษลงมาแปลเป็นภาษาไทย เรื่องสุญญตา สุญญตาสุญญตา จิตว่าง แล้วก็เขียนขึ้น แล้วเอาหนังสือเล่มนี้มาให้ท่าน พุทธทาส พุทธทาสได้ศึกษาเรื่องหนังสือเล่มนั้น แล้วก็เลย ชอบเซนเลย ความจริงตัวคำว่าเซนนี่ ภาษาเดิมเป็นภาษาสันสกฤต ชื่อว่าเรียกว่า ทยานหรือทยานะ ทอทง ยอยักษ์สระอา นอหนูสะกด อาทยาน คือทยานะ ภาษาสันสกฤตมันว่าทยานะ ภาษา จีน เรียกว่าฉาน ภาษาญี่ปุ่น เรียกว่าเส้น แล้วภาษา บาลีเรียกว่าฌาน ก็คือฌานนั่นเองฌานที่เราทำนี่ แปลว่า ใจสุญญตะคือใจ ว่างว่างจิตว่าง ถ้ามันเกิดใจขึ้น แต่มาใจว่างชนิดให้ให้ว่างกิเลสว่าง จิตนิพพานไม่ใช่ มันเป็นลักษณะของฌานที่จิตว่าง เพราะในอรูปฌานที่สี่ที่สาม จิตมันก็ว่างนะ มีแสงสว่างนิดหน่อยไม่มีอะไร ทีนี้มาไปยึดถือเอาแล้วก็ต้อง มีความคิดความเห็นของนักคิด ก็คิดใส่เข้าไป มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ ดีจริงแค่ไหน ไม่รู้ แล้ว เอามาใช้เพื่ออะไร เพื่อให้มันหมดกิเลส หรือ คิดให้มันหมดคิดว่ามันหมดกิเลสได้ ไม่ใช่แบบของพระพุทธเจ้า แบบของพระเจ้าหมายความว่า ทำฌานขึ้นนี้เพื่อให้เป็นสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้ว มันเป็นฌานแล้ว มันมีสี่ขั้นตอน หนึ่งสองสามสี่ มาถึงฌานที่สี่แล้ว มันก็เกิดที่ประจักษ์สุขึ้น ความหมายมีอย่างนี้ เพราะจะได้เกิดเป็นวิชา วิชาพุทธศาสนา ต้องเรียนที่วิชาเรียนให้มีวิชาเกิดขึ้น ภาษาไทยเราใช้ว่าวิชา แต่ภาษาบาลีก็วิชา พระจอ ชอช้างพระขอดจากตัวแล้วตามตัวเป็นสระอา ชอช้างสระอา เขาแปลอย่างเดียวกันแต่ ปัญญาหรือความรู้ แต่ภาษาไทยเราหมายถึงว่า ความรู้วิชา แต่ ในภาษาธรรมะ หมายถึงว่าเกี่ยวกับญาณ ความรู้ขั้นสูง ที่เกี่ยวกับญาณ ที่เรียกว่าอภิญญาสามอภิญญาหก อภิญญาก็มาจากคำว่าอาภิ บวกกับอัญญาหรือสนธิกัน เป็นอภิญญา อัญญาแปลว่าความรู้หรือปัญญา อาภิแปลว่ายิ่งใหญ่ ปัญญายิ่งใหญ่ปัญญามากปัญญาขั้นสูง เป็นตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้ อย่างรู้ใจคน เป็นวิชาที่เกี่ยวกับญาณนั่นเอง ในพระพุทธศาสนามีวิชาที่ต้องศึกษารู้กัน อภิญญาสามอภิญญาหกเนี่ย เพราะการรู้ถึงอภิญญาขั้นสูงอาสวัคยญาณ สามารถละความโลภความโกรธความหลง หมดหมดไปจากกิเลสได้ ก็เป็นผู้ที่มีอภิญญา แม้จะมีมีเพียงสามวิชา <coughs> เช่นวิชาระลึกชาติได้ วิชา รู้สติปฏิสนธิของสัตว์ สัตว์ที่ตายจากโลกนี้ไปเกิดที่ไหน เป็นผลกรรมอะไร หรือสัตว์ที่มาเกิดในโลกนี้ มาจากโลกอื่น โดยผลกรรมอะไร เกิดที่ไหน เห็นได้ วิชา ที่กล่าวนี้เรียกว่าวิชาจุตูปปาตญาณ ที่พระพุทธเจ้าได้ในยามก่อน ของวันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้าปี พระพุทธเจ้าได้ยาวิชาแรก ต่อจาก บุพเพนิวาสญาณ คือพระพุทธเจ้าของเราตอนนั้นเป็นพระสิทธัตถะ ท่านระลึกได้ถึงครั้งเมื่อตอนอายุตอนอายุเจ็ดขวบ พระราชบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะ พาท่านไป ที่ แรกนาขวัญ คือทำพิธีเอาไถ ตามฤกษ์ดีวันให้ ฤกษ์ดียามดีงาม วันดี วันแรกนาขวัญ เพราะใน ประเทศ ของพระพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นที่เรียกว่ากบิลพัส หรืออินเดียส่วนใหญ่ ก็ทำงานเกษตรคือทำนานี้ เป็นอาชีพหลักเป็นอาชีพใหญ่ อย่างตระกูลของพระเจ้ามี สี่ห้าพี่น้อง มีชื่อเป็นข้าวทั้งสิ้น สุตโตทนะโตโตทนะอามิโตทนะ อะไรออก เป็นชื่อของข้าว เพราะทำนา กษัตริย์ก็ทำนา แต่มีข้าราชบริพารช่วยทำ กษัตริย์เองเป็นเพียงไปเลือกนาไถนานี่ เลี้ยงวัวแล้วก็ไถนา เป็น เบิกเลิกเป็นสุภฤกษ์เลือกดีแล้วก็ต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของ ข้าบริพาร ทำจนจนสำเร็จต้องทำมากนะ คือต้องเลี้ยง บริวาร ที่ต้องพึ่งพากษัตริย์มีชีวิตอยู่ เลี้ยงดูเสร็จ ก็ต้องทำนามาก นี่ ยามที่หนึ่งปุเพนิวาสยาน พระพุทธเจ้าว่าระลึก ชาติได้ไม่จำกัด ต้องการจะนึก เรื่องอะไรเมื่อไรที่ไหนก็ได้ทั้งสิ้น ยามใกล้รุ่ง ก็อาสวัคยายา นี่มีสามวิชานี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่เมื่อเราทำฌาน แข็งแล้ว วิชาอื่นๆมันก็เกิดขึ้นอีก
สวัสดีพี่ดา
อย่าง ที่เป็นปุเพนิวาสญาณ ก็ต้องมีจักขุญาณแล้วมันจึงจะเห็นได้ เพราะการลึกชาติ ไม่ใช่นึกเห็น แต่ นั่งมองเห็นจาก ที่เราเกิดเป็นอะไรอะไรเป็นตัวเป็นตน มาทีเดียว เป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เราก็เห็นชัด ให้เรารู้ว่านั่นตัวเราเกิดมันเป็นอย่างนั้น ที่หลวงพ่อเคยระลึกมานะ ดาวแสนสองแสนชาติเห็นจะได้ เพราะมันมาก นั่งดูเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่หมด <coughs> เนี่ย ในนี้ อ่าที่มีอภิญญาหกก็เรียกตาทิพย์หูทิพย์ มโนมยิทธิมีตอนใจสูงอิทธิฤทธิแสดง อิทธิปาฏิหาริย์ได้ แสดงเนรมิตอะไรต่างๆได้ รวมแล้วก็เป็นแปดอย่าง แล้วก็ในวิชาหก ก็ต้องมีอาสวะขยญาณเราอยู่ด้วย แล้วก็
อ๋อกินแล้วครับว่าว่าเดี๋ยวเรามากันนะ
บุพเพนิวาสญาณด้วย <coughs> ฉะนั้น ไอ้เซน หรือฌาน หรือทยาน หรือฌาน มันก็อันเดียวกัน แต่ มนุษย์เรา เอาเซนนั้น เป็นผู้มีจัดว่าเป็นผู้มีปัญญา หรือก็พูด เป็นปรัชญา พูดเป็นปัญหา แล้วให้คนแก้กัน ที่จิตตนไหนมีความฉลาดดี ก็สามารถแก้ปัญหาปริศนาต่างๆได้ ในอินเดีย ลัทธิการบวชต่างๆของ หลายศาสนา ที่ ฝึกฝนในทางปรัชญาในทางปัญญา อย่าง ในเรื่องของพระเจ้า ปัญญามีมาก พระเจ้า มิลิน มิลิน เป็นฝรั่งอันนี้ แต่เรียกภาษาอินเดียเป็นมิลิน รวมว่าอเล็กซานเดอร์มหาราช ไปปราบมาถึงอินเดียเป็นฝรั่งจากกรีก เนี่ย พญามิลินเนี่ย ความที่มีปัญญามาก ปัญญามันจะแตก มันทำจะทำให้ท้องแตก ต้อง ตีเป็นแผ่นเหล็กเป็นเข็มขัดรัดรัดท้องไว้ ไม่ให้ปัญญาระเบิด เขาเชื่อถืออย่างนั้น แต่มาเจอพระนาคเสนเข้า ปัญญาที่ต้องรัดด้วยเหล็กเป็นเข็มขัด พังทลาย พระเจ้า พระเจ้านาคเสนซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ตอบปัญหาของ ไม่พญามิลินได้หมด อยู่ในหนังสือเล่ม ที่เรียกว่ามิลินทปัญหา เราบวชเป็นพระก็ศึกษาดูเถอะในห้องสมุด แล้วปัญหาที่ถาม เนี่ยเหมือนได้ว่าทำ พระยามิลินไม่เข้าใจถึงว่ามนุษย์เรามีจิตมีใจมีวิญญาณ คิดเองตัวเองว่า ที่ รู้นั่นรู้นี่ทุกๆอย่างเป็นปัญญาไม่มีใครรู้เท่าถึงไม่มีใครรู้เท่าพระองค์ พอมาเจอพระ <coughs> นาคเสนน่ะ พระนาคเสนนี่ก็ได้ทำบุญทำ บำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ สร้างบารมีไว้ แล้วก็ต้องต้องมาเกิดเพื่อพระพุทธศาสนา ล่วงแล้วราวพันปี เพื่อ ส่งเสริมพระศาสนาให้รุ่งเรืองอีกครั้ง นี่แหละ ในเมื่อเราเป็นผู้นับถือพุทธศาสนาแล้ว อะไรที่เป็นปัญหา เกี่ยวกับธรรมะ ถ้าเราไม่รู้เราต้องค้นคว้า จากพระไตรปิฎก ไม่ใช่ใครบอกอะไรแล้วก็เชื่อเขาทำตามเขา อย่างนั้นก็เป็นผู้ เรียกว่าต้องมีโมหะต้องถูกเขาเขาหลอกได้ ใครจะตก อยู่ในกระแสความโง่ ปล่อยให้ผู้อื่นหลอกได้แล้ว จะตกต่ำ ในเรื่องสติปัญญา จะเสียเวลาโดยใช่เหตุ มันอย่างที่หลวงพ่อเคยบอกว่า หลวงพ่อนี้ไม่มีครูอาจารย์มาก มีอาจารย์เพียงองค์เดียว ก็เป็นความปรารถนาดั้งเดิม หลวงพ่อตั้งแต่วัยรุ่นมา ต้องการรู้จักคำว่าสมาธิคือฌาน ได้ยิน ในวรรณคดีต่างๆเรื่องฌาน ฤาษีต่างๆเป็นผู้มีฤทธิ์ ยักษ์ต่างๆบางพวกก็เป็นผู้มีฤทธิ์ ต้องไปบำเพ็ญตบะ อย่างในเรื่อง วรรณคดีรามเกียรติ์ พรหมประคันก็ไปบำเพ็ญตบะอดข้าวอดอาหารทดน้ำ เพื่อจะให้น้ำ ปิดน้ำไม่หมดให้ไหลลง น้ำในแม่น้ำมาไหลลงมายัง ที่พระนารายณ์พระราม ประทับอยู่เพื่อ เหล่าทหารและพระรามอดน้ำตาย ก็ใช้ได้ ใช้ตบะ เลยที่แปลกเป็นผู้ออกอุบาย ให้ หนุมาน ทำลาย ถ้าทำได้ถึงเจ็ดวัน ก็ต้อง ทดน้ำปิดน้ำได้จริงเลย น้ำไหลไม่ได้โดยอำนาจของ ฤทธิ์ของอิทธิ ของอำนาจของตบะ คือทำให้เป็นฤทธิ์สำเร็จขึ้น ด้วยความเพียร ความเพียรที่ทำอดทนนั่นแหละเรียกว่าตบะ ทำเป็นตบะ เช่นไม่กินข้าว แล้วก็บำเพ็ญตบะนั่งสมาธิ หรือบางทีก็นั่ง เพ่งไฟ ต่างๆเพ่งกสิณต่างๆรวมตบะทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ได้มุ่งหมายไม่มีความรู้ถึงว่าการนั่งฌาน เป็นกสิณหรือเป็นอะไรก็ตาม ทำเพื่อให้เป็นอะไร ทำเพื่อให้เป็นสมาธิทำเพื่อให้มีญาณ และก็เจริญวิปัสสนา มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเท่านั้น ที่ต้องเข้าใจอันนี้ รู้ตามอันนี้ เมื่อพระองค์ เพราะบุญบารมีที่สร้างมาในอดีตชาติ สร้าง บารมีสิบจนแก่กล้าเป็นปรมัตถปะ บารมี ขั้นต้นเรียกว่า บารมี ขั้นที่สองเรียกอุปปา ระบารมี ขั้น ที่สาม สูงสุด เรียกว่าปรมัตถปะบารมี เมื่อบารมีครบสามสิบ ทัศ สมบูรณ์ ก็เป็นผู้บำเพ็ญบารมีเต็ม สิบห้าสี่อาสงไขย หนึ่งแสนกัป ได้รับคำพยากรณ์ จากพระเจ้าองค์ก่อน พระเมธังเมธังกุล เป็นผู้พยากรณ์จะได้เป็นพระ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชื่อว่า ธรรมนาโคดม เนี่ยแต่ว่าบารมีของพระเจ้า และวิชาของพระเจ้า ซึ่งไม่มีศาสนาอื่นใดมี ก็คือวิชาอาสวัคยานเนี่ย อย่างดาบสฤาษีลึกและลึกจำได้เขาก็ทำได้นะ แต่ว่าการเห็นไม่ชัดเหมือนกับ ผู้ที่ ปฏิบัติ ทางวิปัสสนา การเห็นรูปต่างๆการระลึกชาติได้ทิพจักขุ ดาบสโยคีฤาษี ได้ เพียงเห็นเป็นเงาเงาไม่ชัด ท่านบอกว่าเหมือนคนตาบอดตาใส หรือไม่เท่าแต่รู้ ว่าเป็นรูปอะไร เท่านั้น แต่ ด้วย วิด้วยวิชาของพุทธศาสนาที่ประกอบกัน ในธรรมะที่มีเช่นว่า มีอิทธิบาทสี่พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ด มรรคแปดเพียรสี่สติปัฏฐานสี่ ประกอบกัน เป็นโอเป็นองค์โพธิปักขิยธรรม จึงทำให้การเห็นรูปเห็นภาพ ชัดชัดเจน เหมือนจะดูด้วยตาธรรมดา นี่หลวงพ่อเคยพบเคยเห็นมา มันเหมือนกับว่ากลางวันที่เมฆ ปิดดวงอาทิตย์เท่านั้นเอง มันค่อนข้างมัวสักหน่อยแต่สว่างไปหมด เห็นได้ชัดขนาด เราอย่าลืมมาทำเพื่ออะไร ที่นั่งสมาธินั่งกรรมฐาน ทำเพื่อให้มีวิชา จะมีวิชาได้ต้องทำอย่างไร ต้องทำฌานให้แข็ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีได้ทุกวิชาหรือทุกทุกองค์ ทุกคนก็เป็นผู้บำเพ็ญบารมีมาจากอดีตชาติด้วย ถ้าไม่เคยสร้างบารมีหรือ มีอุปนิสัยติดมาจากอดีตชาติ มันเห็นก็ไม่มากหรือบางทีก็ไม่เห็นเลย แต่ก็ใช่ว่าจะผิด คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เห็นแล้วไปนิพพานไม่ได้ไม่ใช่ ไปได้ วิชาสำคัญที่จะเข้าสู่นิพพานได้ ก็คือวิชาอาสวัคยญาณ ดังนั้นพระพุทธพระอรหันต์เจ้า ที่ท่านได้วิชาเดียวที่เรียกว่าพระอรหันต์โยกวิปัสสโก ได้วิชาอาสวัคยญาณวิชาเดียว ก็ไปนิพพานได้ไม่คืนกลับไป อย่างสังคายนาครั้ง ที่หนึ่งที่สองครั้งที่สาม พระอรหันต์ เป็นหมื่นหมื่นเป็นแสน แต่ทำสังคายนา เลือกเอาพันองค์ เอาพระอรหันต์ที่มีอภิญญา สามอภิญญาหกทั้งสิ้น คือทำฌานเป็นทั้งสิ้น เพราะว่าการทำสังคายนา มันต้องพูดหมดถึงวิชาของพระเจ้า ถ้าหากไม่มีทิพย์จักขุนะก็พูดกับเขาไม่ได้ และ ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอำนาจ จึงไม่เอาเข้าร่วมเป็น คณะกรรมการทำสังคายนา แต่การถึงนิพพานเท่ากัน พระพุทธเจ้าที่สร้าง บุญกุศลมาจากถึงพระนิพพานมีจากทานจากศีล และจากสัมภาวนาบ้าง แต่ ด้วยบุญบารมีที่สร้างไว้สูง จากทานจากศีล จึงทำให้พบพระพุทธศาสนา หรือได้พบพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ แต่บุญวาสนานิสัยไม่รักษาสมาธิก็ไม่ได้ทำ ทำบ้างเล็กน้อย จึงมาเป็นอุปนิสัยจิตมาถึงปัจจุบัน ให้เรามีความให้เรามี มีวิชา สามวิชาหกเกิดขึ้น เป็นเพราะ เราเองทำมาน้อยเราไม่ต้องไปวิตกที่ตัวผู้ที่ได้วิได้วิชาอาสวะ บางทีก็นั่นอย่างบางองค์เห็นเพียง ใบไม้เหลืองนั่งนองต้นไม้อยู่ มีลมพัด ใบไม้ที่มันเหลืองมัน เหี่ยวแล้วแห้งแล้ว มัน หลุดเร็วลงมาจากต้น ตอนตักคิดถึงอ๋อชีวิตเราก็อย่างนี้ เหมือนกับใบไม้ที่เหี่ยวที่แห้ง หมดยางแล้วก็หล่นลงมา เรามาถึงที่สุด มันก็ตายแล้ว เป็นผู้ไม่เป็นผู้ไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้า เบื่อหน่ายขันธ์ห้า ธรรมก็รวมลงได้ หมดอาสวะหมดกิเลสขนาดนั้น เป็นพระ แล้วก็ไม่นานก็นิพพานเลย หรือบางคนได้ฟังพระพุทธเจ้า ได้เห็นรูปพระพุทธเจ้า ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าได้เห็นรูปพระพุทธเจ้า ความปลื้มปิติ ในธรรม พร้อมคุณเดิมที่บำเพ็ญบุญมามาก ไม่เอาอะไร ยอมเสียสละหมด กิเลสก็หมดไปจากจิตทันใด บรรลุธรรมถึงนิพพานกัน ทาง แบบแผนใน ธรรมะ อ่า ฝ่าย อภิธรรม เรียกว่าพระอาหารสุกวิปัสสโก ที่ว่า นำแปลเป็นตัวพระอาหารแห้งแล้ง แห้งแล้งก็เหมือนดินฟ้าอากาศไม่ตกตามฤดูกาลเรียกว่าแห้งแล้ง หญ้าแห้งดินแตกแหง คือ ท่านไม่มีวิชาอะไรอื่นนั่นเองมีแต่เพียงวิชาอาสวะขยญาณอย่างเดียว คือแห้งแล้งจากวิชาอื่นๆไม่ใช่ตัวแตกระแหง ไม่เข้าใจ เอาละธรรมะ นี่คืออธิบายในบางสิ่งบางอย่าง ให้เรามีความรู้ความเข้าใจกัน หรือ เมื่อเราเข้าอยู่บนอยู่นานๆเราอาจจะเจอผู้ถามปัญหาที่ใครรู้ เราไม่มีความรู้เราก็ตอบเขาไม่ได้ เมื่อตอบไม่ได้คนมีกิเลส ก็ดูหมิ่นเราว่าไม่มีความรู้ จริงๆเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกตอบไม่ได้คือไม่ได้ มันไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบได้ แต่คนเรา โลกเขาก็ยกย่องคนที่ศึกษาค้นคว้าใฝ่หาความรู้ ไม่เห็นแต่กินแต่นอน ถึงวิชาที่เราไม่ใช้แต่เรารู้ไว้นั่นก็เป็นประโยชน์ เพราะบางครั้งอาจจะต้องใช้ มีหลายอย่าง อย่างวิชาที่หลวงพ่อไม่มี เล่นไสยศาสตร์อะไรมา วิชาแก้ยาเบื่อแก้ยาพิษต่างๆนั่นไปเรียนเอาอะไร แต่ว่าเขาเรียน แก้ผีแก้สางไปเรียนเอาอะไร ก็เรียน แล้วลองดูตายในชีวิตเรานี้ก็ได้ใช้ทั้งนั้น ได้ใช้ทั้งสิ้น ได้ช่วยมนุษย์เดี๋ยวมันต้องตายแน่ไม่ตาย ได้บุญได้กุศล คนเรา พระอานนท์จึงได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะ คือมีความรู้มาก มีความรู้รอบตัวมาก ทางพหูสูตร คือรู้หลายอย่างด้วย เรียกว่าที่พระพุทธเจ้าเล่าอะไรพระอานนท์ฟังพระอานนท์จำได้หมด ฉะนั้นเรื่องในพระสูตร ที่มีถึงสองหมื่นหนึ่งพันเรื่อง ก็เป็นเรื่องของพระอานนท์รับจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น จบเลย ฟังธรรมกัน เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นธรรมที่ลุ่มลึก ละเอียดอ่อน สุขุม คัมภีรภาพ ไม่ใช่ของหยาบ แล้วก็เรื่องการอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วว่า ฌานสี่นี่ มันเป็นพวก ปัจจัย อย่าเอามาเถียงอย่าเอามา มาคิดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้กันนะ สี่อย่างมันเป็นต้น ที่จะมาคิดว่าฌานทำไมเรื่องมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นนะ มันเรื่องของมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นตั้ง สี่ห้าพันปีมาแล้วที่มนุษย์เรารู้จักฌาน แต่นั้น ฌานของทิเบต ฌานของ เวียดนามฌานของญี่ปุ่นฌานของจีนฌานของมองโกล แมนจูเรีย ต่าง พอไปถึงเจียงต่างๆก็ ไอ้คำว่าฌานนั้น ในภาษาสันสกฤตเรียกว่าทยาน